กิจการที่ได้รับการคัดเลือกเป็นธุรกิจตัวอย่าง ด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียว ที่ประสบความสำเร็จ Success Case กิจกรรมการพัฒนาธุรกิจเกษตรแปรรูปสู่อุตสาหกรรมสีเขียว Green Industry ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
สวัสดีครับ ผมธนัทพล กาญจโนราน กรรมการผู้จัดการบริษัทบุญฟู้ดจำกัดครับ เราเป็นผู้ผลิตสินค้าประเภทลูกอม ที่มีประสบการณ์ในการผลิตสินค้าลูกอมมานานกว่า สี่สิบ ปี แบรนด์สินค้าของเราที่เป็นที่รู้จักก็คือแบรนด์คูก้า โดยเฉพาะลูกอมรสนมตราคูก้า และเรายังมีสินค้า ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราผลิตสำหรับการส่งออกโดยเฉพาะ ซึ่งจะเป็นลูกอมซึ่งมีส่วนผสมของเนื้อผลไม้ที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคต่างประเทศ นอกจากการผลิตสินค้าในแบรนด์ของเราเองแล้วเนี่ย เรายังรับผลิตสินค้าลูกอมให้กับผู้ที่สนใจที่จะมีแบรนด์ลูกอมเป็นของตัวเอง ที่ผ่านมาเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าบริษัทชั้นนำต่างๆ ให้ผลิตสินค้าลูกอมที่เป็นแนว Functional Candy ในลักษณะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นอกจากการพัฒนาสินค้าลูกอมที่เป็นลูกอมสำหรับทานเล่น ผลิตภัณฑ์อีกลายหนึ่งของเราก็คือผลิตภัณฑ์ snack นอกจากผลิตภัณฑ์หนังไก่กรอบแล้วเนี่ย เรายังมีแผนในการพัฒนาให้เป็น smart snack ซึ่งนอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยครับ
ในประเด็นของการจัดทำมาตรฐานแล้วเนี่ยมันจะเป็นประเด็นหนึ่งที่พัฒนาต่อไปคือประเด็นของความยั่งยืนนะครับในการสร้างความยั่งยืนแล้วเนี่ยมันต้องสร้างจากจุดเล็กๆก็คือความตระหนักของพนักงานทุกคนนะครับในองค์กรนั้นนะครับโดยที่คนต้องมีส่วนร่วมก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรครับซึ่งจะไปสอดคล้องกับ Green Industry Level ที่สี่นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นการยกระดับอีกขั้นหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเรื่องโลกร้อนนะครับ ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง เป็นเรื่องส่วนรวมที่ทุกคนต้องช่วยกัน เราจึงคิดว่าลูกอมของเราอ่ะก็ต้องมีส่วนช่วยโลกด้วยเหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่สอง มันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องพัฒนามาตรฐานขึ้นไปอีก เพื่อให้เราสามารถช่วยโลกได้ดีขึ้นครับ บริษัทบุญฟู้ดจำกัด ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมที่ได้จัดโครงการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการ และผมหวังว่าจะมีโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีครับ ขอบคุณครับ